ปั๊บ โอ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ของ FC ของเรานั่นเองเนาะ จะมารีวิวเจ้าตัวแมวไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบมีคนถามเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะ ก็บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวรอมี ID ที่แบบเขามีก่อนนะฮะ ส่งมาให้รีวิวเดี๋ยวจะรีวิวให้วันนี้ก็มารีวิวให้แล้วนั่นเองเนาะ ก็จะมาให้ดูเอฟเฟกต์สกิลแต่ละสกิลเป็นยังไงบ้างนะ แต่จะอัพไม่เยอะนะ เพราะว่าของเขาไม่ได้แบบปั้นเป็นตัวหลักหรือทีมหลักอะไรอย่างนี้นะ ของมันค่อนข้างที่จะมีน้อยเนาะในการอัพนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่เลยนะสำหรับแมวไฟตัวนี้นั่นเองเป็นธาตุความมืดไฟนั่นเองนะ ก็มาดูการวิวัฒนาการนะคะของตัวนี้กัน คือชอบร่างแรกมากกว่านะ <laughs> อันนี้จริงๆคือชอบร่างแรกมากนะคะมันน่ารักดีนะทุกคน นี่ร่างแรกมันก็จะเป็นธาตุไฟนะคะร่างสองก็จะเพิ่มความเท่ความดุดันขึ้นมานะ ก็จะเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แต่ถ้าอัพร่าง3คือร่างสุดท้ายของมันก็คือแบบเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นธาตุความมืดกับไฟนั่นเองเนาะมี2ธาตุนะคะร่าง1กับร่าง2นี่มีแค่ธาตุเดียวคือธาตุไฟนั่นเอง ก็ร่าง3มันจะเป็นเพิ่มความแบบเป็นดุดัน ดุร้ายไปเลยนะคะสำหรับตัวร่าง3แต่นี้ชอบร่าง1นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะว่าเรื่องของค่าความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของอาวุธต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องค่าความสัมพันธ์กันก่อนนะค่าความสัมพันธ์ของตัวนี้เนี่ยก็คือช่องแรกจะเป็นกายภาพ 10% นะฮะแล้วก็โจมตีพิเศษอีก 10% ก็จะมีแมวนะระดับ A 2 ตัวนั่นเองเนาะช่องที่2ของเขาครบนะฮะเพิ่ม HP 12% บันกิราสนะฮะแล้วก็มีระดับ S อีก2ตัวนั่นเอง แล้วก็ตัวช่องที่3จะเป็นกายภาพ10โจมตีพิเศษ10นะฮะก็จะมีตัวธาตุไฟ2ตัว แล้วก็เฟดิกี้นะฮะอีกระดับ A 1ตัวเนาะ ส่วนช่องสุดท้ายนะฮะคิเลตนะ 5% ก็จะมีตัวจูไนเปอร์แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่แน่ใจว่า ตัวใหม่ไหมน่าจะใหม่นะเพราะว่าไม่เคยเห็นนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวถ้านี่ก็จะมารีวิวให้เนาะก็ประมาณนี้สำหรับค่าความสัมพันธ์เขามีครบ3ช่องนั่นเองมาดูเรื่องของอาวุธกันบ้างตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสกิลแต่ละสกิลเป็นกายภาพนะคะทุกคนตัวนี้เป็น damage นะ damage ที่บอกเลยว่าดีนะสำหรับตัวนี้เป็น damage กายภาพที่ดีนะตัวสาย damage สายโจมตีเนาะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะแล้วก็เริ่มต้นเล่นใหม่หรือเล่นแบบสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยยังหาตัว damage ไม่ได้นะคะตัว damage ที่แบบเฮ้ยอยากจะเล่นสายกายภาพหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ถ้าได้ตัวนี้มาก็ปั้นได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะตัวนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะสำหรับสายโจมตีนั่นเองนะ ก็เป็นตัวที่แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะใครที่มีระดับ S พัทครบหมดแล้วก็ไม่ต้องปั้นก็ได้นะฮะอาวุธคือจะใส่เป็นเน้นเป็น critical หรือเป็นการแบบโจมตีนะฮะโจมตีกายภาพได้นะทุกคนแต่นี้ขอเลือกเป็น อันนี้ก็ได้นะ มันไม่มีอันอื่นแล้วอะมันมีแบบ skill แบบเน้นเป็นเรื่องของป้องกัน speed ซะมากกว่านะทุกคน อันนี้เป็น HP นะฮะ อันนี้เราใส่ critical ไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของนิสัยกันก่อน นิสัยเนี่ยมันจะเน้นไปกายภาพนะเห็นไหม กายภาพ Attack นะฮะ แล้วก็จะมีป้องกันกายภาพนั่นเองนะ สำหรับนิสัยที่ดีที่สุดก็คือกรอบสีแดงนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill แต่ละ skill แล้วก็แปล skill แบบคร่าวๆให้ได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เราเอาตัวแมวไฟลงสนามต่อสู้แล้วนะคะ ลงแบบด่านง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันอัพไม่เยอะนะ เวลแค่36แล้วของอื่นๆก็ไม่ได้ใส่นะ จะอัพแค่แบบกรอบมันแล้วก็เรื่องของอาวุธใส่อาวุธสีม่วงไปนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill 1กันเลยนะฮะสำหรับแมวไฟนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ skill 1เป็นธาตุไฟนะคะโจมตีกายภาพเนาะ 100% นะคะการโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็คือจะโจมตีศัตรูที่อยู่แถวหลังที่มี HP ต่ำที่สุด 1 ตัวนั่นเองเนาะ สร้างความเสียหาย 100% นะคะกายภาพ 100% และเพิ่มกายภาพ 20% เป็นเวลา 2 รอบซ้อนทับกันได้สูงสุด 3 ชั้นนะฮะ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะเพิ่มการโจมตีพื้นฐานเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์กันเลย อันนี้คือเนี่ยพอกด skill ปุ๊บมันจะล็อกเป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่มีตัวด้านหลังศัตรูด้านหลังที่แบบมี HP ต่ำที่สุดนะ เราไม่สามารถกดเลือกตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 ได้นะคะ มันก็จะล็อกไปตัวนั้นเลยนั่นเองนะ นี่มาดู skill ที่ 2 กันบ้าง skill ที่ 2 เป็นธาตุความมืดนั่นเองนะ โจมตีกายภาพนะ 150 เนาะ ก็การโจมตีครั้งนี้ก็คือจะโจมตีศัตรูแถวหลังเหมือนกันนะ ที่มี HP ต่ำที่สุดและขโมยอัตรา critical นะฮะ แล้วก็ critical 15% ของเป้าหมายซ้อนทับกันสูงสุด 3 ชั้นนะ และจะเพิ่มการเคลื่อนไหวเล็กน้อยด้วยนั่นเองนะ นี่ อันนี้ก็ล็อกเหมือนกันนะทุกคน มันจะล็อกเป้าหมายที่แบบมี HP ต่ำที่สุดอะ1ตัวนะคะ แถวหลังนั่นเองเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับที่แบบเฮ้ยฝั่งตรงข้ามที่ เอาตัว damage หรือตัวเก่งๆไว้ด้านหลัง อันนี้ถือว่าเป็นตัวล้วงได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับแมวไฟนั่นเองเนาะ ฝั่งศัตรูแบบเฮ้ยตัว เอาเก่งๆตัวโกงอยู่ด้านหลังนะบางตัวเนี่ยคือการโจมตีเนี่ยมันก็จะตีแค่แถวหน้านะ ตัวนี้มันแบบเหมาะเป็นตัวล้วงที่ดีเหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่ย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยปั้นมานานแล้วจะให้ปั้นตัวนี้ เดี๋ยวมันแบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้แนะนำปั้นถ้าไม่ใครมีเอสพัทหมดทุกตัว ครบทุกทีม ครบทีมเนี่ยก็คือไม่ต้องปั้นก็ได้นะนี่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบยังขาดสายโจมตี ตัวโจมตีดีๆสักตัวหนึ่งก็ลองปั้นตัวนี้ไปเล่นได้แมวไฟนั่นเองเนาะ เรามาดู skill ulti ของมันกันเลยนะ skill ulti เนี่ยก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูนะแถวหลัง ที่มี HP ต่ำที่สุด 1 ตัวอีกเหมือนกันนะ สร้างความเสียหายกายภาพ 450 ถือว่าแรงนะ แรงมากนะสำหรับการโจมตีครั้งนี้นะ แต่ว่าเป็นแบบเดี่ยวนั่นเองเนาะ คือการโจมตีครั้งนี้เนี่ยคือจะสร้างความเสียหายและเข้าสู่สถานะเพลิงนะคะเป็นเวลา 2 รอบ และจะฟื้นฟูตัวเอง 30% ของ HP สูงสุดด้วยนั่นเองนะโปเกมอนประเภทไฟนะที่อยู่ในทีมนะคือโปเกมอนเพื่อนร่วมทีมที่มีเป็นแบบโปเกมอนธาตุไฟนะก็จะฟื้นฟู 15% ของ HP สูงสุดด้วยนั่นเองเนาะสกิลนี้นะจะเพิ่มอัตราการดูดเลือดและโบนัสกายภาพ 30% หลังจากสิ้นสุดทักษะ ultimate ด้วยนั่นเอง โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเอฟเฟกจะเป็นยังไงบ้างปึ๊บ มันอยู่ในสังเวียนนะคะทุกคน สังเวียนแล้วหมุนเหมือนลูกข่างเลยอะ <laughs> เอ้ย ไปไวมาก ulti มันไวเกิน มากด skill 1กันต่อ skill 1ก็จะเป็นการล็อกเป้าหมายแหละนะ เลือด HP ที่เหลือน้อยที่สุดนะ ก็จะเป็นการใช้กรงเล็บนะสำหรับ skill นี้ skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีด้วยเปลวไฟนะ ก็ล็อกเป้าหมายเหมือนกันนะ ตัวด้านหลังที่มี HP ต่ำที่สุด1ตัวนั่นเอง ปั๊บ ปั๊บ ขอ ulti อีกรอบได้ไหม ตัวนี้ไม่น่าจะไป สวย วิแต่มันตีซ้ำนะฮะ อันนี้จะน่าจะเป็นแบบเรื่องของ passive มันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองแบบทีมให้ดูกันด้วย ทีมสัก3ตัว กด ulti ได้แล้ว อีกสักทีนึง ulti ไปไวนะสำหรับตัวนี้ ถ้าเป็น S พัทเนี่ยคือแบบอลังการนะ แต่ระดับ S บางตัวมันอลังการมากนะสำหรับ ulti ของมันนั่นเองเนาะ เอฟเฟกต์มันนะ เดี๋ยวเราไปลองแบบทีมสัก3ตัวนะฮะสำหรับโปเกมอนธาตุไฟนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองแมวไฟนะ ตัวแมวไฟตัวเมื่อกี้ที่เราแบบ พูดถึงกันเนาะ ก็ลองแบบทีมกันบ้างนะ เอาสัก3ตัวก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวหาด่านก่อน ก็ลงด่านที่แบบอันนี้นะฮะ เพราะว่ามันปั้นไม่เยอะ จะให้ดูเอฟเฟกต์ skill แบบคร่าวๆเนาะ ก็ลองเอากวางนะ เอากวางมาใส่ก่อน เพราะว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้ปั้นนะ มันแค่กรอบเขียวเอง แล้วก็ถ้าจะปั้นจะอัพตอนนี้เนี่ยคือ อัพ skill ไปแล้วนะ ตัวแมวไฟเนี่ยพี่อัพ skill ไปแล้วมันหมดแล้วไง แล้วก็มันแค่กรอบฟ้าเองเนาะ ก็เลยใส่กวางไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะตายง่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ3ตัวว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ไปดูกัน เรากด auto ไปเลยกันนะ อันนี้กวางนะ กวางจริงๆก็เล่นได้อยู่นะสำหรับกวางเป็นสาย support ที่แบบเล่นได้อยู่ได้ทุกทีมนะ แล้วก็ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ชอบกวางแล้วกวางมันตัวเก่าแล้วเบื่อแล้วอะไรอย่างนี้ก็ เล่นตัวลิงก็ได้นะ ลิงคลิปที่แล้วเราก็เคยรีวิวไปนะฮะ รีวิว skill ตัว S พาร์ระดับ S นะ กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิวโปเกมอนได้นะ ไปเลื่อนหากูกันได้ก็ทำไว้เยอะอยู่นะฮะสำหรับการรีวิว skill โปเกมอนตัวระดับ S หรือ S พาร์นั่นเอง กวาง ulti มานะ หาย เนี่ยมันจะเป็นลิงก์แบบนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวดูว่าแมวไฟเราจะได้กด skill ไหมนี่กด ulti แล้ว ปั๊บ โอ้ย เท่นะฮะ เท่แต่ว่า skill มันไว <laughs> ประมาณ190,000นะ กรอบฟ้า ปั้นได้แค่กรอบฟ้าเอง อัพได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าตัวหลักของเขามีแล้วไง เป็นระดับ S พัทหมดนะคะทุกคน นี่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แมวไฟนะ ถ้าใครได้มาก็ปั้น แต่ถ้าใครไม่ได้ก็มองหาตัวในตู้สุ่มที่มันอัพดาวง่ายๆก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยคือ แมวไฟตัวนี้คือแบบ ต้องได้จากอีเวนต์น่าจะอีเวนต์กิจกรรมนะคะ ไม่ตู้สุ่ม S พัทก็ การใช้เพชรนะ ถึงจะได้เศษตัวแมวไฟนี้มานะ ในตู้สุ่มทั่วไประดับ S เนี่ยไม่มีให้สุ่มนะสำหรับแมวไฟตัวนี้ ก็การอัพดาวก็ต้องใช้เศษทองหรือจะเป็นแบบดิโต้ในการอัพดาวเพิ่มเติมนั่นเอง เป็นตัว damage สายโจมตีที่แบบน่าเล่นอีกตัวหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะคะแมวไฟ ติด stun แล้วก็ burn ด้วยนะฮะ เผาไหม้ ตีไป โอ้โห ไม่หาย ตีอีกทีนึง โอ้โห มันจะตีซ้ำเรื่อยๆนะฮะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการลงแบบ3ตัวเนาะจริงๆ ถ้ามันตายง่ายหรืออะไรเงี้ย ก็ควรหา support มาอยู่ในทีมนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะที่แบบว่าเฮ้ยในทีมมีตัว damage ตัวแท้งก็แล้วแบบเฮ้ยยังตายง่ายผ่านด่านไม่ค่อยไหวเนี่ยก็ลองมองหาแบบ support กวางเอ้ยหรือเป็นลิงอยากเล่นตัวใหม่ก็เป็นลิงนะฮะ ลิงที่แบบว่าเคยรีวิวไประดับ S พัทนั่นเองเนาะก็ลิงตัวนั้นเป็นสาย support ที่อยู่ได้ทุกทีมเหมือนกันนะฮะทุกคนวันนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวแมวไฟนั่นเองนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ